ต้อนรับเข้าสู่ช่วงฮิตติดใจนะครับ และช่วงนี้นะครับหมอกอล์ฟก็มีของวางเต็มไปหมดเลยข้างหน้าหมอกอล์ฟนี่รวมไปถึงเสื้อของหมอกอล์ฟด้วยเนี่ยนะครับ
นี่ครับ
เป็นเสื้อแล้วก็สินค้าน่ารักน่ารักจากมูลนิธิรามาธิบดีนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่กับผู้จัดการมูลนิธิแล้วนะครับ คุณพรรณสิรีนะครับ คุณากรไพบูลย์สิรินะครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตเรียกคุณเม้ยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็นของมูลนิธิรามาธิบดีแต่ก่อนที่เราจะพูดถึงสินค้าพวกนี้ที่เป็นของฝากน่ารักน่ารักนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตรู้จักกับมูลนิธิรามาธิบดีก่อน
ค่ะ
นะครับ
แต่
มูลนิธินี้ทำอะไรบ้างครับ
ค่ะหลักๆมูลนิธินะคะก็เป็นสื่อกลางนะคะในการระดมทุนกับโรงพยาบาลรามาธิบดีหรือเป็นคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้นะคะแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาการวิจัยโรคใหม่ๆหรือยาใหม่ๆนะคะแล้วก็การสร้างเสริมสุขภาพนะคะ
อืม อืม เพราะว่าอย่างบางโรคที่เรา ในวงการหมอที่เจอนะเต้ยนะบางโรคก็เป็นโรคที่หายากและไอ้โรคที่หายากเนี่ยดันไปเกิดกับคนที่หาตังค์ยากเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็คือคนจนเหมือนกัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยทางมูลนิธิก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับปีปีหนึ่งเนี่ยช่วยเยอะไหมครับ
ค่ะ ก็ช่วยเยอะอะค่ะจริงๆแล้วจะเรียนว่าเราตอนนี้สร้างอาคารหรือว่าซื้อเครื่องมือแพทย์อะค่ะปีปีหนึ่งมีผู้ป่วยมาใช้บริการประมาณ
ครับ
1.4 ล้านคนซึ่งสถานที่เนี่ยค่ะก็รองรับผู้ป่วย
อืม
1.4 ล้านคนต่อปีนะคะโดยประมาณหรือว่าเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆนะคะก็คือผู้ป่วยทุกคนเนี่ยที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็น30บาทประกันสังคมหรือผู้ป่วยยากไร้หรือข้าราชการเองก็สามารถได้มาใช้อุปกรณ์ต่างๆนี้ได้นะคะ
โอ้โห เยอะนะฮะ อืม อืมทีนี้ของที่เราเห็นข้างหน้าบ้างแล้วครูเต้ยนะครับของที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยของที่แต่ก่อนถ้าเกิดเราจะไปทำบุญให้กับมูลนิธิต่างๆเนี่ยก็เห็นมีวิธีเดียวเนาะก็คือเอาเงินไปหยอดตามตู้ไปบริจาคทีนี้เนี่ยไอเดียของของฝากทั้งหลายเหล่านี้ครับทำไมถึงทำให้มันกิ๊บเก๋น่ารักยูเรก้าขนาดนี้ครับ
อ่าครับ บริจาคอืม <laughs>
ค่ะ คือก็เรียนว่าทางมูลนิธินะคะก็โชคดีได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากทางดีไซเนอร์หรือว่าจากทางผู้มีจิตศรัทธาคนรุ่นใหม่ต่างๆที่อยากจะทำบุญแต่ว่าก็อยากจะหาหนทางหรือว่ามีความสามารถมีพรสวรรค์ส่วนตัวนะคะอย่างคอลเลกชันเนี้ยก็คือออกแบบโดยดีไซเนอร์ของ
ครับ อืม
Closet นะคะคุณแก้ม
อ๋อ
ซึ่งเป็นเจ้าของก็บอกว่าเนี่ยแก้มก็อยากทำบุญเหมือนกัน
อืม
ครับ
แก้มออกแบบเป็นแก้มก็ให้ทางทีมเนี่ยช่วยออกแบบให้นะคะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของว่าเราก็จะมีคอลเลกชันของดีไซเนอร์ต่างๆ
อืม
นอกจาก Closet แล้วเนี่ยเราก็จะมีดิสยา มีเซนาด้า
อืม
มีของเกรฮาวของครูโตนะคะหม่อมหลวงจิ้ราธรของครูปาน
โอ
คุณแป้งคุณนวล แล้วปีหน้าก็มีอิชชูมีอีกหลายๆ
โอ้โหเยอะ
โอ้โ
แบรนด์นะคะที่
มากอ่ะแบรนด์
ห
จะมาช่วยเรา
ดังๆทั้งนั้นน่ะ
<laughs> ฟังชื่อแบรนด์แล้วก็
ค่ะ ซึ่งจริงๆทุกท่านเนี่ยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเลยคือมาเรียกว่ามา
โอ้โห
อืม
ด้วยจิตอาสาแล้วบางท่านเนี่ยก็ยังให้พื้นที่ในร้าน
ครับ
ในการเอาไปช่วยขายต่างหากค่ะ
ก็เลยทำให้วัยรุ่นอย่างพวกเราครูเต้ยเรายังวัยรุ่นอยู่ใช่ไหม
อืมใช่ใช่ครับอันนี้แน่นอนครับ
นะครูเต้ยนะวัยรุ่นอย่างพวกเราพอเห็นของอย่างนี้ครูเต้ยอยากได้ไหม
<laughs> ผมอะเกิดปีลิงแล้วผมชอบกินกล้วยด้วยคอลเลกชันนี้แบบ
เออ สุดยอดมาก
โดนผมละโดนสุดละ
คือนอกจากที่เราจะซื้อไปใช้เองนะเรายังสามารถซื้อไปเป็นของฝาก
<chuckles> อืม อ่า
นะไม่ใช่แต่ไปเยี่ยมแต่ผู้ป่วยอย่างเดียวด้วยนะ
รู้สึกเท่าที่อ่านเขาบอกว่าคอลเลกชันนี้ได้แนวคิดมาจากลิงที่สดใสอะไรใช่ไหมครับ
เออ
ค่ะบอกว่าจริงๆเนี่ยทุกครั้งนะคะทุกปีเนี่ยก็คือเราก็คิดว่าโอเคให้คอนเซปต์กับทางดีไซเนอร์ว่า
อืม
ครับ
เราอยากจะได้อะไรที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่สดใสคนเห็นแล้วเนี่ยหนึ่งสามารถเอาไปใช้ได้จริงคือคอนเซปต์หลักเนี่ยเราเห็นเราก็ต้องรู้สึกว่ามันสวยงามแล้วมันอยากได้ใช้ได้จริงนะไม่ใช่แค่
อืม ครับ อืม
เออ
ช่วยผู้ป่วยแต่ว่าเอาไปฝากใครเนี่ยก็น่ารักแล้วก็อยากให้ผู้ป่วยเห็นแล้วรู้สึกสดใสเพราะว่าในโรงพยาบาลเนี่ยก็มีความเจ็บป่วยเนี่ยเยอะอยู่แล้วค่ะ
อื ม ครับผม
อืม
ก็เลยมองว่าปีเนี้ยลิงเนี่ยเป็นสัตว์ที่แบบน่ารักร่าเริง ค่ะก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะนำความสุขมาให้ผู้ป่วย
แล้วเมื่อกี้แอบกังวลนิดนึงว่าโอ้โหรายชื่อแบรนด์แต่ละแบรนด์มาดังๆทั้งนั้น
ใช่ เออ ครับ
ราคาอย่างนี้มันจะ
มันจะแพงไหมอ่ะเออเนี่ย
ไหวไหมครับ
ค่ะ
อันนี้คุณแก้มนะครับดีไซเนอร์ของ
อืม
Closet
ครับ
ค่ะ
นะครับที่ออกแบบลายเนี้ยลายที่เราเห็นกัน
ค่ะ
นะครับราคาแพงไหมอย่างเช่นหมอนผ้าห่มอันนี้เป็นหมอนผ้าห่มนะครับ
น่าอย่างหมอน
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นหมอนอย่างเดียวรูดซิป
อ๋อมันแกะออกมาเป็นผ้าห่มได้มี
อ่ะ
ค่ะ
ซิปนะครับ
แกะมาได้
ก็อันนี้299บาทค่ะจริ
โอ้โห
โอ้มันถูกมากอ่ะมันถูกมาก
งๆเนี่ย ค่ะ แล้วก็ให้ผู้ป่วยที่มา
มันนุ่มมาก
เออเออ
รออย่างเงี้ยค่ะบางทีซื้อโฮมซื้อแบบนอนด้วย
ครูเต้ยแกะเลยแกะ โชว์แกะโชว์ว่าเป็นผ้าห่มจริงๆนะครับ
อ๋อนี่มันเป็นซิปอย่างนี้
คือเอาไปใช้เองที่บ้านก็ได้หรือให้ผู้ป่วยปุ๊บเนี่ยผู้ป่วยก็ได้ใช้เลย
ค่ะ
นี่เป็นซิปเป็นหมอนผ้าห่ม
ผมแกะแล้วผมเอาใส่เข้าไม่เป็นแล้วนะ <chuckles> อ๋อเป็นผ้าห่มจริงๆ
<laughs> ไม่เป็นไร นี่เดี๋ยวเราทำบุญเลยทำบุญกับมูลนิธิเลย
อ๋อเป็นผ้าห่มจริงๆอ๋ออย่างนี้ครับ
เห็นไหมฮะ ห่มแล้วอบอุ่นนึกถึง
ผมหลับแล้วนะ
ทำงานก่อน
<laughs> อ๋อครับ
นะครับแล้วอย่างกระเป๋าอย่างเงี้ยแหละครับ
ค่ะอันนี้กระเป๋าอันเนี้ยค่ะ520บาทใบนี้นะคะกับใบนี้ราคาเท่ากันก็คือ 520บาททั้งคู่ค่ะ
อืม นะฮะ ครับ โอ้สวยมากเลยนี่ก็สวย
ค่ะ
สวยมากมากมากอืมนะครับแล้ว
แต่ว่ากระเป๋าที่ขายดีจริงๆเนี่ยผู้ป่วยใช้เนี่ยก็จะเป็นใบนี้ก็คือเป็นกระเป๋าทรง
อืม ครับผม
อืม
สไตล์กระเป๋าฮาร์ลอดอะค่ะ
อืม
มีใบใหญ่แล้วก็ใบเล็กแค่199บาทค่ะ
อืม
อ๋อคือใช้ได้เหมือนกับคือทรงนี่เหมือนกับของต่างประเทศเลยนะ
ก็ ใช่ค่ะ
ฮารอดเลยนะ
ค่ะ
อืม
ก็ราคาย่อมเยาว199บาทเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เหมือนกับว่าซื้อกันแบบได้แล้วก็แบบกันน้ำ
อ่า ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงไม่แพงปีใหม่
ใช่ค่ะ
ไม่แพง
นี่เป็นของที่ระลึกได้ในสมุดก็ยังมีครับสมุด
ครับ
ค่ะ 49กับ69บาทค่ะก็เล่มเล็กๆจริงๆตามบริษัทหรือองค์กรต่างๆเนี่ยก็สามารถซื้อไปเป็นของขวัญปีใหม่ได้อะค่ะแล้วก็มีการจัดเซตแล้วก็ทำแบบให้องค์กรต่างๆด้วยคือขาย
นี่ น่ารักมาก อืม
corporate ด้วย
แล้วเสื้อล่ะครับเสื้อคำว่าให้
เสื้อ
นี่
ไม่สิ้นสุด
199บาทค่ะ
อืมนี่สวยมากเลยนะครับมาตรงนี้ดีกว่าคำว่าให้ไม่สิ้นสุดเนี่ยนะครับนี่เลยนะครับนี่สโลแกนน่ารักแล้วก็มาพร้อมกับลิงนะครับในสไตล์ของ Closet นะครับ เนี่ยนะครับพอเห็นคำนี้ครับคำว่าให้ไม่สิ้นสุดเนี่ยครับแรง
ใช่
ค่ะ
บันดาลใจของคำนี้มาจากไหนครับ
ค่ะจริงๆคำนี้เป็นสโลแกนของมูลนิธินะคะมาประมาณ5ปีแล้วค่ะมาจากว่าการที่คุณให้เนี่ยช่วยเหลือผ่านทางมูลนิธิรามาธิบดีอะค่ะไม่ใช่แค่ให้กับโรงพยาบาลแต่เป็นการให้ผู้ป่วย
ครับ อืม
คือมันไม่สิ้นสุดที่มูลนิธิหรือที่โรงพยาบาล
อืม
ยังไปผู้ป่วยยังไปครอบครัวผู้ป่วยลูกแล้วก็สังคมตัวผู้ป่วยเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเราได้รับจากสังคมหลายๆครั้งเนี่ยคนที่ได้รับความช่วยเหลือเนี่ยก็อยากจะเผื่อแผ่ไปยังคนอื่นมันก็เป็นวงจรนะคะ
โอ้ ครับ
อื
ที่ไม่สิ้นสุดค่ะ
อืม แล้วทราบมาว่าคอลเลกชันนี้วันนี้
ม
วันแรก
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ในการวางจำหน่าย
ค่ะ
นะครับก็คือวันนี้คือวันที่เราอัดเทปกันเนี่ยนะครับสดกันเนี่ยนะครับวันที่3เนี่ย
ครับ 3 ธันวาคม
3 ธันวาคมเนี่ยนะครับเป็นวันแรกเลยคุณผู้ชมได้รู้ก่อนใครเลยนะนอกจากโครงการนี้นะครับเรายังมีอีกโครงการหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอมากนะครับชื่อว่าโครงการทุกพื้นที่มีการให้ไม่สิ้นสุด
<chuckles>
ค่ะ
โครงการนี้เป็นอะไรยังไงครับที่มา
จริงๆแล้วค่ะเป็นกระปุกหมูออมสินหรือว่าจริงๆแล้วเป็นกล่องบริจาคค่ะขนาดยักษ์1 เมตรกว่า21ตัวนะคะ
ครับ ครับ กล่องบริจาคขนาดยักษ์
อืม
ค่ะ
21ตัวเราจะไปเจอได้ที่ไหนครับ
ที่เซ็นทรัลทุกสาขาค่ะ CPN ทุกสาขา ซึ่งจะเป็นรูปเนี่ยนอกจากกล่องรับบริจาคที่ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าเป็นรูปกล่องพลาสติกปกติ
ครับ
อันนี้จะเป็นรูปหมูยักษ์นะคะ แล้วก็มีศิลปินต่างๆมาเพ้นท์ลวดลายให้นะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นดารานะคะ
นี่อันนี้ลายอะไร
อันนี้
อืม
ครับเนี่ย
ของทางเซนาดาเป็นทางดีไซเนอร์อีกหนึ่งท่านนะคะ
อืม
หรือว่าจะมีของน้องเจมส์จิรายุนะคะ
โอ้
มีของคุณโป๊ปนะคะ
อื
ครับ
มีของพี่หมิวซึ่งก็เป็นทูต
ม
อันนี้ของใครเอ่ย
มูลนิธิ อันนี้ของครูโตค่ะนะคะ ก็มีหลากหลายท่านมาก หรือว่าอย่างของคุณศักดิ์ชัยกายนะคะ อันนี้ของน้องเจมส์ค่ะ
อันนี้น้องเจมส์จิจำได้
อ๋อ <chuckles>
ใช่เป็นรูปต้นไม้นะคะเรารักธรรมชาตินะคะ
<laughs> ครับผม
เป็นหมูรักธรรมชาติค่ะ
นะครับ คือขนาดที่น้องเขาดีไซน์กันเนี่ยนะครับศิลปินดีไซน์กันเนี่ยคือ30เซนติเมตรแต่ขนาดจริงที่ไปตั้งอยู่ตามห้างคือขนาด
ใช่ค่ะ ประมาณเมตรกว่าค่ะ แต่มันจะทรงกลม
เมตรกว่า
ก็เลยจะดูปริมาตรเนี่ยใหญ่ ก็คือว่า
อ๋อ
เราก็คิดว่าเนี่ยเราเนี่ยก็กระจายไปยังทั่วประเทศน่ะนะคะ
ครับ
เพราะ CPN เองเนี่ยก็มีที่ต่างจังหวัดด้วย แล้วก็ปลายเดือนกุมภาพันธ์เราจะนำกลับมานะคะแล้วก็มาแกะเงินแล้วก็ตัวหมูทั้ง
อืม ครับผม
21 ตัวเนี่ยค่ะ เราก็จะมาตั้งที่โรงพยาบาล
อืม
ก็คือ
อืม
เวลาผู้ป่วยไปมาหรือคนไปมาก็จะได้ทำบุญด้วย แล้วก็ถือว่าจะได้สร้างความสุขอะค่ะในโรงพยาบาลค่ะ
คอลเลคชันนี้เรามีแบบตัวเล็กๆไว้ให้ซื้อเก็บเป็นกระปุกหยอดด้วยไหมครับ
เราไม่มีสำนักซื้อหยอดอะค่ะแต่ช่วงปีใหม่เนี่ยมูลนิธิทำได้รับความอนุเคราะห์ในการทำตัวเล็กขึ้นมาแจกผู้บริจาคเป็นบางส่วนนะคะ
ครับ โอ้ดีจังเลยครับแต่ว่าที่สำคัญคือการที่เราทำตัวใหญ่เนี่ยนะครับนอกจากเป็นจุดดึงดูดสายตาแล้วผมว่าป้องกันได้ปัญหาหนึ่งนะผมเคยเห็นข่าวตามรายการโทรทัศน์เนาะแบบว่า
อืม แบกไปเลยยกไปเลย <chuckles> อันนี้ยกไม่ไหว
เออใช่บางที่ทำเป็นกล่องเล็กๆยกขโมยหนีไปได้นะครับอันนี้หมู1เมตรผมว่ายกไม่ไหว
ค่ะ ยกไม่ไหวแน่นอนค่ะ
<chuckles>
นะแล้วเวลา
แต่ผมว่าผมเคยเห็น
เออ
แล้วที่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะช่วง
ครับ
ค่ะ
นี้มีเยอะมาก
ตอนนี้มี7 ตัวที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะแล้วก็มี
มีเยอะเสร็จอืม
โอ้กระจายตามมุม
เลี้ยง 30ตัวเล็กข้างบนค่ะ
อืม
โอ้แล้วเวลาเราจะไปหยอดเราไม่ต้องปีนไปหยอดข้างบน
ไม่ต้องปีนค่ะเมตรหนึ่งแล้วก็
<chuckles> คุณหมอสูงถึงเมตรไหมหมอ
ค่ะ
ไม่ถึง
<chuckles> ไม่ถึงเมตรอ๋อเราจะถึงอยากถึงผม
สูงเกินเมตรสิครับแต่ว่าไม่
ผมเคยลองแล้ว
เราหยอดข้างล่างได้
อ่
ค่
นะครับ
า
ะ
แล้วเราก็จะแบบได้ความภูมิใจพร้อมกับชื่นชมด้วยว่า ลายเนี้ยศิลปินท่านไหนเป็นคนออกแบบเขียนไว้ไหมครับ
ค่ะ เขียนค่ะมีเขียนลายมีเขียน
อืม
inspiration ว่าเป็นของใครบ้างค่ะ
อืม และทางที่ดีนะครับสมมุติว่าหยอดของน้องเจมส์จิไปแล้วใช่ไหมครับเราจะไปหยอดของโป๊ปด้วยจะไปหยอดของหลายๆท่านด้วยไปให้ครบ21สาขาเลย
ค่ะทั่วประเทศค่ะ
อันนี้เลิศที่สุดดีที่สุดเลยนะครับ
ผมเห็นมีแบบว่าอะไรนะให้ไปถ่ายรูปคู่ด้วย
ใช่แล้วก็แท็ก
ใช่ไหม
Instagram
อา
ไปของ
ค่ะ
Rama Foundation ใช่ไหมครับ
ค่ะ
Instagram ผมเล่นละผมไปกดไลค์ไว้ละ
อาๆๆ
แล้วเดี๋ยวกะจะไปเซ็นทรัลเวิลด์ไปถ่ายรูปคู่
อาใช่ใครที่สนใจติดตามเรื่องของมูลนิธิรามาธิบดีเนี่ยนะครับเบอร์ติดต่อครับ02นะครับ201
นี่
1111นะครับแล้วก็02 201 0041นะครับสามารถติดต่อได้ทั้ง2เบอร์เลยนะครับเบอร์ไหนเป็นเรื่องของการบริจาคเบอร์ไหนเป็นเรื่องของสินค้าครับ
ค่ะ ค่ะเบอร์ 02-201-1111 อันนี้เป็นเรื่องของการบริจาคแล้วก็การสอบถามทั่วไปนะคะ
ครับ
ครับ
ส่วนการสั่งซื้อสินค้าที่ระลึกนี้มีจัดส่งทางไปรษณีย์ด้วยนะคะที่เบอร์โทร
อืม
02-201-0041 ค่ะ
นั่นหมายความว่านอกจากที่เราจะมาโรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วของที่ระลึกพวกนี้นะครับเราสามารถโทรสั่งแล้วก็ให้ทางมูลนิธิส่ง EMS ไปให้เราได้
ค่ะได้ค่ะก็มีค่าจัดส่งอะค่ะเนื่องจากราคาไม่ได้สูงนักแล้วก็เป็นรายได้ก็เข้าโรงพยาบาลนะคะ
อืมครับเหมาะมากๆเลยนะครูเต้ยนะช่วงปีใหม่นี้นะครับของต่างๆที่เราจะให้คนอื่นแล้วเรายังมีความสุขใจจากการที่ได้ร่วมทำบุญอีกนะครับถามอีกทีครับสินค้าทั้งหมดมากมายเนี่ยนะครับตัวไหนฮิตที่สุดครับ
อืม ใช่
เออจริงๆถ้าเป็นของผู้ป่วยเนี่ยค่ะเราจะต้องเป็นใบนี้ค่ะเนื่องจากว่าราคาเนี่ยย่อมเยาแล้วก็
ครับ
อืม
กันน้ำอะนะคะทุกชิ้นแล้วก็
เออ
อืม
ถือไปง่ายๆคือ199บาทแล้วก็เอาไว้เป็นของขวัญปีใหม่ได้นะคะ
อืมไปแข่งกับแบรนด์ดังต่างประเทศได้เลยนะแล้วก็ใส่พวกอุปกรณ์เวลามานอนโรงพยาบาล
ค่ะ
admit นี่พอดีเลยนะ
ค่ะ
อานะครับแล้วถ้าเกิดเป็นของผู้ชายนี่ผมว่าถ้าตัวผมเองที่ชอบนะถ้าผมไม่ได้ถือของเยอะๆผมชอบสมุดโน้ตเลย
อืม
แล้วก็เสื้อคือจริงๆแล้วเนี่ยหลายแบรนด์นะครับเวลามูลนิธิต่างๆหลายที่เนี่ยเวลาที่เขาทำมาให้เราบริจาคเนี่ยเสื้อเราไม่กล้าใส่นะคือลายมันไม่กิ๊บเก๋เราอาจจะใส่เฉพาะตอนนอนอย่างเดียวแต่อันนี้เรากล้าใส่เดินนะ
อ่า
แล้วปีนี้เป็นสีชมพูด้วย นะครับบางปีเป็นสีขาวแต่ปีนี้กิ๊บเก๋สุดๆนะครับแล้วก็สวยงามมากสุดๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมว่าสิ่งดีๆที่เราได้รับจากมูลนิธิรามาธิบดีเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของคำว่าให้ไม่สิ้นสุดนะครับตอนนี้ผมอยากให้คือช่วงเวลามันดำเนินมาถึงช่วงท้ายแล้ว
ค่ะ
ครับ
ผมอยากให้นะครับทางคุณเม้ยเนี่ยฝากถึงเรื่องของคำว่าให้เนี่ยให้กับคุณผู้ชมในรายการนิดนึงครับ
ค่ะก็อยากจะเรียนเชิญนะคะทุกท่านมาร่วมแบ่งปันนะคะการให้สิ่งดีๆนะคะการให้ชีวิตคนอื่นนะคะกับมูลนิธิรามาธิบดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการบอกต่อก็ได้ค่ะอาจจะไม่ต้องบริจาคเงินหรือว่าอาจจะไปเห็นหมู มาช่วยหยอดเงินแบบว่า1บาท2บาทลงกระปุกหมูก็ถือว่าได้เป็นการให้ชีวิตผู้อื่นแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
สุดยอดมากๆนะครับสำหรับเรื่องดีๆวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณเม้ยมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นเกียรติแก่รายการเรามากนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่แล้วเดี๋ยวสุดท้ายนะครับเรามาฮิตส่งท้ายกันครับ